ก่อนจะรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ และถ้าใครชอบใครถูกใจคลิป อยากจะสนับสนุนเบิ้มเพิ่มเติม สามารถสนับสนุนได้โดยการสมัครสมาชิกช่อง หรือ donate เพื่อเป็นค่าอาหารน้องวินเทอร์ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเบิ้มด้วยค่ะ อยากจะเติมเกมมือถือที่ทั้งถูกและปลอดภัยกันไหมคะ วันนี้นุงเบิ้มมีร้านรับเติมเกมมานำเสนอ เรือจีโร่โมบายเกมท็อปอัพ รับเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวก รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย 100% No Refund แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะหนีไปเล่นเกมไหนเรือจีโร่จะตามไปเติมให้ทุกเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจนุงเบิ้มเกมเหม่อนะคะ จะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมกันทุกคนเลย สำหรับชาวเกมเมอร์หรือใครที่ต้องการใช้ Cloud Phone โปรแกรมจำลองมือถือที่ราคาถูกปลอดภัยและมาแรงที่สุดในขณะนี้นะคะ เบิ้มต้องขอแนะนำ UG Phone เลยค่ะ หมดห่วงเรื่องการบอดเกมมือถือแล้วเปลืองแบตเตอรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆ UG Phone ก็เอาอยู่ค่ะ บอดเกมได้ลื่นๆ เล่นเกมได้สบายๆ ทั้งวันทั้งคืน โดยที่ไม่เปลืองทรัพยากรมือถือเลยค่ะ มีแพ็กเกจให้เลือกหลากหลาย เริ่มต้นตั้งแต่ 7 วันไปถึง 365 วัน แถมยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆให้เรื่อยๆ อีกด้วยนะคะ เลือกสเปคเครื่องและเซิร์ฟเวอร์ได้ตามใจชอบเลย ดาวน์โหลดและใช้งานได้ทั้งบน PC หรือมือถือระบบ iOS และ Android สำหรับผู้ใช้งานที่ลงทะเบียนใหม่วันนี้นะคะ ใส่โค้ด BAI888 จะได้รับเพชรไปเลยฟรีๆ อีก 738 เพชรค่ะ นำไปเป็นส่วนลดในการซื้อแพ็กเกจ Cloud Phone ได้เกือบ 100 บาทเลยค่ะ มาเปิดประสบการณ์ความสะดวกสบายไปกับ UG Phone Cloud Phone ที่มาแรงที่สุดไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุงเบิ้มเกมเหม่อนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Ragnarok M Classic ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะเกมได้ประกาศกิจกรรมเดือนเมษายนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปปฏิทินกิจกรรมเดือนเมษายนนั่นเองค่ะตัวแรกนะคะเป็นการเปิด Guild Battle ซีซั่น1ค่ะ ซึ่งในซีซั่นนะคะจะมีระยะเวลา 6 สัปดาห์ค่ะ รอบนี้นะคะเริ่มต้นวันที่ 14 เมษายน ถึง 23 พฤษภาคมค่ะ โดยการจัดอันดับนะคะจะจัดตามผลรวมคะแนน 4 ครั้งที่ดีที่สุดค่ะ สามารถไปอ่านกฎกติกาเบื้องต้นต่างๆของซีซั่นได้เลยนะคะ โดยให้กดไปที่รูปกิลด์ตรงนี้นะคะ และกดที่ถ้วยรางวัลและไอคอนข้างซ้ายของคำว่าฤดูกาลปัจจุบันตรงนี้ค่ะ นี่เลยเขาก็จะบอกกฎกติกาต่างๆนะคะ ในการได้คะแนนมานะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขามีทิปเล็กๆมาให้ด้วยค่ะว่าเมื่อเริ่มซีซั่นใหม่เนี่ยการแบ่งกลุ่มสุดยอด GVG จะถูกรีเซ็ตนะคะ ความคืบหน้าตุ๋นอลหม่านอาหารกิลก็จะถูกรีเซ็ตค่ะ อุปกรณ์ซีซั่น GVG และคูปองเสริมเวท GVG ที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็จะถูกเก็บคืนด้วย อย่าลืมไปเช็คดูกันนะคะถัดมากิจกรรมที่ 2 บุกรุกต่างโลกค่ะ เวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมถึง 14 เมษายนค่ะ ในช่วงเวลากิจกรรมนะคะ จะมีการเปิดดันเจียนกลหนต่างโลกแบบจำกัดเวลาขึ้นมาค่ะ สำหรับผู้ที่มีเลเวล 40 ขึ้นไปแล้วก็ปลดล็อก dungeon โกลาหลแล้วเนาะถ้าไปท้าสู้ dungeon โกลาหลต่างโลกผ่านเนี่ยก็จะได้รับ Elite All Thing Stone นะคะ 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็หีบเกราะเลือกเอง 1 หีบค่ะ Mora Gold Coin นะคะ 2-4 เหรียญ แล้วก็มีโอกาสสุ่มได้รับแปลน MVP กับ Bard Card ด้วยนะคะ ข้อควรระวังเนี่ยก็คือ dungeon บุกรุกโกลาหลต่างโลกกับ dungeon บุกรุกโกลาหลปกติเนี่ยนะคะ แชร์โควต้ารับรางวัลด้วยกันค่ะ ฉะนั้นนะคะอย่าลืมแล้วก็ไปลง dungeon โกลาหลธรรมดาจนหมดโควต้าอดลง dungeon กิจกรรมเลยนะคะ ถัดมากิจกรรมที่ 3 ท้าสู้ต่างโลกค่ะ เวลากิจกรรมนะคะ ตั้งแต่ 31 มีนาคมถึง 14 เมษายนค่ะ ก็จะเป็นหน้ากิจกรรมนะคะ ตัวนี้เลย ซึ่งจะเป็น quest นะคะ ให้เราทำตามเงื่อนไขแล้วก็รับไอเทมกิจกรรมกันไปแบบฉ่ำๆเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ แค่มีเลเวลมากกว่าเลเวล 25 แล้ว login ช่วงกิจกรรมเนี่ยก็จะได้รับ Grime Dust นะคะ 50 ชิ้นเลย ส่วน quest ที่เหลือนะคะ จะเป็นการให้ลง dungeon โกลาหลต่างโลกให้ผ่านตามจำนวนครั้งที่กำหนดก็จะได้รับรางวัลไปค่ะ 1 ครั้งนะคะ ได้รับ Skyfire Shard นะคะ 1 ชิ้น 3 ครั้งนะคะ จะได้รับ Nolan Card นะคะ 200 ใบ 5 ครั้งนะคะ จะได้รับ Grime Crystal แบบจำกัดเวลานะคะ 1 ชิ้น 10 ครั้งนะคะ ก็จะได้รับ Grime Crystal นะคะ แบบจำกัดเวลาอีก 1 ชิ้นค่ะ ซึ่งเจ้า Grime Crystal เนี่ยแบบจำกัดเวลานะคะ เขาจะหมดอายุในวันจันทร์ของสัปดาห์ถัดไปหลังจากที่เราได้รับมาค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ถ้าเราเอาไปสุ่มการ์ดเนี่ย ระบบก็จะหักตัวไอเทมจำกัดเวลาไปก่อนค่ะและในช่วงกิจกรรมนะคะ ก็มี Nolan Card ราคาพิเศษมาขายด้วยค่ะ 50 ใบนะคะ เป็นเงิน 800,000 เซนีเนาะจำกัดซื้ออยู่ที่ 10 ครั้งค่ะ ต่อมานะคะ กิจกรรมที่ 4 สังเคราะห์การ์ด MVP จำกัดเวลาค่ะ เวลากิจกรรมนะคะ ตั้งแต่ 31 มีนาคมนะคะ ถึง 14 เมษายนเช่นกันค่ะ ช่วงเวลากิจกรรมนะคะ เจ้า King โปริงกลางพอนเทล่าเนี่ย ก็จะเปิดกิจกรรมสังเคราะห์การ์ด MVP แบบจำกัดเวลาค่ะ ถ้าเราไปสังเคราะห์การ์ดในช่วงนี้เนี่ย มีโอกาสได้การ์ด up นะคะ 50% ด้วยกันค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ได้นะคะ ก็จะมีการันตีอยู่ที่ 2 ครั้งค่ะ ซึ่งเจ้าการ์ด up รอบนี้เนี่ยก็คือ Bard Card ค่ะ นี่เลยดูจากในเซิร์ฟเวอร์จีนนะคะ status การ์ดนะคะก็คือบวก all stat 5%ค่ะ บวก skill damage นะคะ 5% แล้วก็เมื่อโจมตีเป้าหมายที่เลือดมากกว่า 50%เนี่ยจะทำ damage เพิ่มเติมอีก 5%นะคะ ถ้าฝากสมุดนะคะก็จะได้ทำ damage ต่อเป้าหมายที่เลือดมากกว่า 50%เนี่ยเพิ่มอีก 5%ค่ะ ซึ่งการนับครั้งของการสังเคราะห์การ์ดเนี่ยนะคะจะแยกกันกับการสังเคราะห์การ์ดปกติด้วยค่ะถัดมานะคะ กิจกรรมที่ 5 บันทึกผจญภัยกอบลินค่ะ เวลากิจกรรมนะคะ 1 เมษายนถึง 1 พฤษภาคมนะคะ โดยกิจกรรมตัวนี้เนี่ยนะคะ เขาจะมีบันทึกผจญภัยกอบลินมาให้ในช่วงกิจกรรมเนาะ เมื่อทำกิจกรรมต่างๆในงานเฉลิมฉลองของกอบลินนะคะ จะได้รับ EXP มาอัพเลเวลบันทึกผจญภัย เพื่อรับรางวัลหายากต่างๆค่ะ อันนี้เบิ้มยังไม่เห็นเนื้อหาหน้าตานะคะ เวลากิจกรรมมาต้องมารอดูกันอีกทีค่ะ คาดว่าอาจจะเป็น mission นะคะ เหมือนกับว่าถ้าเราได้แต้มตัวนี้มา 1,000 5,000 อะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ตัวของรางวัล rare ๆไปนะคะ ถัดมากิจกรรมที่ 6 ของขวัญแห่งมิติคู่ขนานค่ะ เวลากิจกรรม 1 เมษายนถึง 1 พฤษภาคมนะคะ ในช่วงเวลากิจกรรมผู้เล่นที่มีเลเวล 25 ขึ้นไปเนี่ย ให้ไปหาทูตกิจกรรมกรูนะคะ ที่สนามพอนเทราเพื่อรับรูปโปรไฟล์ที่เราผลิตเองค่ะ ถัดมากิจกรรมที่ 7 รำลึกแห่งดอกไม้ค่ะ เวลากิจกรรมนะคะ ตั้งแต่ 4 เมษายนถึง 1 พฤษภาคมนะคะ ผู้เล่นที่มีเลเวลตั้งแต่เลเวล 25 ขึ้นไปเนี่ย จะได้รับ quest รำลึกแห่งดอกไม้นะคะ เมื่อทำ quest เสร็จนะคะ จะได้รับรางวัลโนแลนการ์ด 100 ใบค่ะ แล้วก็ระยะเวลาการเล่นนะคะ 30 นาที ถัดมานะคะ กิจกรรมที่ 8 ของขวัญของแม่ค้าลึกลับค่ะ เวลากิจกรรมนะคะ ตั้งแต่ 4 เมษายนนะคะ ถึง 11 เมษายน ช่วงกิจกรรมนะคะ จะสามารถแลกของขวัญกิจกรรมจากแม่ค้าลึกลับได้ค่ะ โดยเป็นการนำกรามคริสตัลนะคะ มาแลก ขั้นแรกเนี่ยจะเป็นกล่องของขวัญเติบโตซากุระร่วงนะคะ ใช้กรามคริสตัลแลก 1 ชิ้นค่ะ พอซื้อ 1 ครั้งแล้วนะคะ จะปลดล็อกของขวัญขั้นถัดไปค่ะซึ่งกล่องของขวัญเติบโตซากุระร่วงเนี่ยจะสามารถเปิดได้ทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ โดยเกมเขาบอกว่าของในกล่องเนี่ยมีมูลค่ามากกว่า 30 ล้านเซนีเลยนะคะ และตอนที่เราเปิดกล่องรอบที่ 10 เนี่ยเขาก็แจ้งมาอีกด้วยค่ะ ว่าจะได้รับกรามคริสตัลคืนเต็มจำนวนเลย ซึ่งเบิ้มไม่มั่นใจว่าจะได้คืนทั้งหมด 10 เม็ดที่เปิดมาหรือจะได้คืนแค่ของครั้งที่ 10 นะคะตัวกล่องเนี่ยจะเปิดได้แค่วันละ 1 ครั้งค่ะ 24 ชั่วโมง 1 กล่องนะคะ เปิดกล่องครั้งที่ 1 เนี่ยจะได้รับ Playing Card Pack 3 ใบค่ะ ครั้งที่ 2 นะคะ จะได้รับ Avenger Light Ball นะคะ 100 ชิ้น ครั้งที่ 3 นะคะ จะได้รับ Gold Medal 3 ชิ้นค่ะ ครั้งที่ 4 ได้รับ All Things Stone นะคะ 30 เม็ด ครั้งที่ 5 ได้ Mora Gold Coin ค่ะ 10 เหรียญ ครั้งที่ 6 ได้ Contribution นะคะ 1,000 ชิ้นค่ะครั้งที่ 7 ได้อัลบั้มการ์ดลึกลับ 3.0 1 ชิ้น ครั้งที่ 8 ได้ Eden Coin นะคะ 500 เหรียญ ครั้งที่ 9 ได้ Elite All Things Stone นะคะ 1 ชิ้นค่ะ และครั้งที่ 10 นะคะ ได้ Grime Crystal อีก 1 ชิ้นค่ะ ส่วนกล่องขั้นที่ 2 นะคะ จะเป็นคูปองแลกอาวุธซากุระร่วง ใช้กรามคริสตัลซื้อ 2 ชิ้นนะคะ และกล่องขั้นที่ 3 เนี่ย เป็นคูปองแลกอาวุธซากุระ 9 สวรรค์ค่ะ ใช้กรามคริสตัลนะคะ ซื้อ 5 ชิ้นค่ะ ซึ่งกล่องขั้นที่ 2 และ 3 เนี่ย น่าจะเป็น skin อาวุธนะคะถัดมาค่ะ กิจกรรมที่ 9 งานฉลองฤดูใบไม้ผลินะคะ เวลากิจกรรมตั้งแต่ 7 เมษายนถึง 1 พฤษภาคมค่ะ ผู้เล่นที่มีเลเวล 25 ขึ้นไปนะคะ สามารถไปรับ quest งานเฉลิมฉลองของกอบลิน จากทูตกอบลินโทรากินะคะ ที่สนามพอนเทราได้เลย ซึ่งมี quest ต่อเนื่องนะคะ ทั้งหมด 5 quest ด้วยกัน เสร็จสิ้นแต่ละ quest นะคะ ก็จะได้รับเซนนีนะคะ 100,000 เซนนี กล่องของขวัญห้าวหาญ1กล่องค่ะ เสร็จสิ้น quest ที่ 5 นะคะ จะได้รับ Playing Card Select Pack นะคะ 2 ชิ้นเพิ่มเติมค่ะ ต่อมานะคะ กิจกรรมที่ 10 Card MVP Up ค่ะ เวลากิจกรรมนะคะ ตั้งแต่ 10 เมษายนนะคะ ถึง 25 เมษายนค่ะ ช่วงเวลากิจกรรมนะคะ ถ้าเราไปสังเคราะห์การ์ดเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้รับการ์ด up นะคะ 50% ค่ะ แต่ถ้าไม่ได้นะคะ ก็เช่นเคยเลย การันตีรับจากการสังเคราะห์การ์ด 2 ครั้งค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ แยกกับกิจกรรมสังเคราะห์การ์ด MVP จำกัดเวลาที่มีบาร์การ์ดเป็นรางวัล rare up นะคะ กิจกรรมตัวนี้จะมีรางวัล rare up เป็นเดรกการ์ดค่ะ ถัดมาอีกนะคะ กิจกรรมที่ 11 อวยพร Holy Water ค่ะ เวลากิจกรรมตั้งแต่ 11 เมษายนถึง 25 เมษายนเลย ผู้เล่นเลเวล 25 ขึ้นไปนะคะ ล็อกอินในช่วงกิจกรรมก็จะได้รับรางวัลเช็คชื่อไปฟรีๆเลยค่ะ ถัดมากิจกรรมที่ 12 น้ำแห่งความตั้งใจเดิม เวลากิจกรรมนะคะ ตั้งแต่ 11 เมษายนถึง 25 เมษายนค่ะ ผู้เล่นเลเวล 25 ขึ้นไปนะคะ สามารถไปหา NPC โคโค่ที่พอนเทราเพื่อรับ quest สำเร็จคำขอของโคโค่นะคะทำ quest เสร็จสิ้นในแต่ละวันเนี่ยจะได้รับชามน้ำความตั้งใจเดิม 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็กล่องของขวัญห้าวหาญ1ชิ้น เจ้าชามน้ำความตั้งใจเดิมเนี่ยสามารถนำไปใช้กับผู้เล่นท่านอื่นได้นะคะ ซึ่งพอใช้แล้วทั้งเราทั้งเขาเนี่ยก็จะได้รับกล่องสมบัติความตั้งใจเดิมทั้งคู่เลยนะคะ เจ้ากล่องนี้เนี่ยจะได้รับแค่วันละ1กล่องเท่านั้นนะคะ หมายความว่าถ้าเราได้รับไปแล้วเนี่ยแล้วมีใครมาใช้ชามน้ำกับเราซ้ำนะคะ เราก็จะไม่ได้รับของเพิ่มเติมค่ะ ตัว quest ของกิจกรรมนี้นะคะ เป็น quest แบบต่อเนื่อง 7 วันค่ะ ถ้าวันไหนไม่ได้รับกิจกรรมนะคะ ก็สามารถไปรับนะคะ แล้วก็เอาไปทำทีหลังในวันอื่นๆได้ ภายในระยะเวลากิจกรรมค่ะ ซึ่งในกิจกรรมตัวนี้นะคะโคโค่นะคะ ได้เอา skin มาให้แลกด้วยค่ะ ซึ่งจะใช้ไอเทมกิจกรรมที่น่าจะเปิดได้จากกล่องนะคะ กับเซนนีเนี่ยไปแลกนะคะ หรือถ้าใครไม่มีไอเทมกิจกรรม สามารถใช้เซนนีโดยตรงนะคะ ซื้อได้อย่างเดียวเลยเนาะซื้อแต่ละรอบนะคะ จะได้รับไอเทมชิ้นส่วนฟองคลื่น 1 ชิ้น สะสมไอเทมชิ้นส่วนฟองคลื่นครบ 11 ชิ้นนะคะ สามารถเอาไปแลกประดับหลัง limited ของกิจกรรมได้อีกด้วยค่ะ กิจกรรมที่ 13 กอบลินจอมป่วนค่ะ เวลากิจกรรมตั้งแต่ 14 เมษายนถึง 1 พฤษภาคมเลย ผู้เล่นเลเวล 25 ขึ้นไปนะคะ สามารถไปหากอบลินคิงที่กิฟเฟนนะคะ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรม โดยจะมี quest ให้ทำต่อเนื่องทั้งหมด 5 quest ค่ะ เสร็จสิ้นแต่ละ quest นะคะ จะได้รับเซนนี 100,000 เซนนี กล่องของขวัญห้าวหาญ1กล่องค่ะ ในช่วงเวลากิจกรรมนะคะ จะแจกภารกิจต่อเนื่อง 5 วันค่ะ ตามเวลาเซิร์ฟเวอร์เนาะ ถ้าผู้เล่นนะคะไม่ได้ทำภารกิจในวันเดียวกับที่จะแจก quest เนี่ย ก็จะสามารถมาทำได้ทีหลังภายในวันไหนก็ได้ค่ะ ในช่วงเวลากิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่ 14 Goblin Treasure ค่ะ เวลากิจกรรมตั้งแต่ 21 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคม ผู้เล่นเลเวล 25 ขึ้นไปนะคะ สามารถไปหา Goblin King ที่พรอนเทล่าเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมได้ค่ะ โดยเขาจะให้ผู้เล่นนะคะ ไปแผนที่ที่กำหนดเพื่อหาสมบัติค่ะ เสร็จแต่ละภารกิจนะคะ จะได้รับเซนี 100,000 เซนี แล้วก็กล่องของขวัญห้าวหาญ1กล่องค่ะ และเช่นกันกับหลายๆกิจที่ผ่านมานะคะ ถ้าไม่ได้รับ quest ภายในวันที่กิจกรรมแจก quest เนี่ย สามารถไปทำย้อนหลังวันไหนก็ได้ภายในช่วงเวลากิจกรรมค่ะ กิจกรรมที่ 15 บริจาคงานฉลอง เวลากิจกรรมนะคะ ตั้งแต่ 24 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคมนะคะ ในช่วงเวลากิจกรรมนะคะ เขาจะให้เราไปบริจาคที่ผู้พันกอบลินที่พอนเทล่าค่ะ บริจาคแต่ละครั้งนะคะ จะได้รับกล่องของขวัญบริจาค 1 กล่องค่ะ จำกัดนะคะ บริจาคได้แค่ 10 ครั้งต่อวันค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมตามประกาศทั้งหมดของ ROM Classic ในเดือนเมษายน ไว้มีรายละเอียดเพิ่มเติมเบิ้มจะนำมาแจ้งให้ทุกคนทราบอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบาย